สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พัสดุมาแล้วมาเบิ่งกันว่าเอได้อิหยัง ปิดดีมากเลย ต้องหากรรไกร หากรรไกรมาเฉาะ แพ็คดีมากๆเลย โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณพี่รักมากๆ มาแล้ว โอ้ย ขอบคุณหลายๆด้วยพี่รัก มาแล้วจ้า เราจะเอามาปล่อยกันราคาแบบ ราคาสวยๆให้เพื่อนๆได้ ราคาสวยๆให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้เอาได้ของไปสะสมกัน โอ้ยงามมากเลย อยากได้กัน อย่าใช้กรรไกรตัดซอง อ๋อ โอเค <laughs> คือน่ารัก เราได้มานะพี่น้อง รอบนี้เราได้มาเยอะอยู่นะ ซองจดหมาย <laughs> น่ารัก เนาะ เพีย เดี๋ยวเอามาให้เบิง แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วย นี่เลย อันนี้สวยมากพี่น้อง นี่ หน้าหลังเนาะ นี่ด้านหลัง หน้าหลังเนาะ อ้าว ร่วง เออ ไม่เป็นไร ได้มา ได้มาบ่กี่อัน ได้มาสี่ ห้าอัน สี่ห้า แบบ อันนี้เป็นสแตมป์จ้ะ อันนี้ไม่ให้นะ อันนี้เก็บเอง สแตมป์ สแตมป์ นี่ อันนี้ไม่ให้นะ อันนี้เอจะเก็บเอง สแตมป์ อันนี้ป้าเก็บเอง เดี๋ยวจะเอามาลงปล่อยให้เพื่อนๆในกลุ่มของของเอ่อคนไทยในเดนมาร์กเนาะ คนไทยในเดนมาร์กได้มีโอกาสมา เก็บสะสม เพราะว่า เอ่อราคาถ้ามันบ่แพงแฮงเอก็ปล่อยได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องเบิ่งก่อนว่าเอได้มาราคาเท่าใดยังไงจั่งใดอิหยังซี้ นี่ อืม อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ก็ปล่อยได้ ไม่ ไม่ต้อง อันนี้แบงค์สิบ ส่งมานะจ๊ะสิบรุ่นเก่า บ้านตอนนี้เขาบ่ใส่กันแล้วเนาะ เขาก็สะสม เป็น เป็น เอ่อ เป็น เป็นแก๊งที่แบบว่าสะสมอหย่างแบบนี้ นี่ส่งมาส่งมา ที่สำคัญน่ะพี่น้องที่แบบว่า ค่อย รู้สึก โอเคมากๆเลยกับอันนี้ เนี่ย แบงค์หนึ่งบาท แบงค์หนึ่งบาท พี่น้องเดี๋ยวจะมาปล่อยในกลุ่มเอ่อ ในกลุ่มเอ่อ เอ่อคนไทยในเดนมาร์กหรือว่าตลาดไทยในเดนมาร์กเนาะจ้ะเดี๋ยวเอจะเอาไปปล่อย จะแบ่งปล่อย เพราะว่าเลขสวยอยู่ อ่า ใหม่ แต่ว่ามีตำหนิ เอก็จะปล่อยบ่แพงถ้ามีตำหนิเนาะเราก็ตามราคาได้ อ้าว ไม่มีเลยเหรอ เอ้า ลงท้ายแปดบ่มีเลยพี่น้อง อ๋อมี มีศูนย์หกแปด มีอันเดียว ใครจะได้บ่รู้ <laughs> ส่วนมากก็แย่งกันเอี่ยงวะ แย่งกัน ลงท้ายแปดให้หน่อย อ๋อ เลขแปดนี่ นี่ไง มาแล้วสองอัน สี่แปดกับ สี่แปด กับสองแปด นี่ไง แบงค์ห้า โทมัสห้าบาท ห้าบาทโทมัส นี่ก็เยอะนะเนี่ย ได้มาเนี่ย เนี่ย เป็นตึงตัง ได้แบ่งยี่สิบมา แบ่งสิบมา แล้วก็แบ่งห้านะจ๊ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ว่าเอจะปล่อยแบบใดเนาะ ไม่รู้เลยตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ เก็บไว้ก่อน มันบ่พอ มันบ่พอชุด จะทำเป็นชุดก็ เกรงใจ เพราะว่ามันบ่พอ มันบ่ครบชุด ได้มาเยอะเลย ดีมากๆเลย เดี๋ยวทำการปล่อยนะจ๊ะ หามือว่างก่อน จังสิเริ่มปล่อย โอ้โห เนี่ย ดูซิอย่างเงี้ย สวยมากๆเลยนะ เลขสวยมาก อืม ก็มีผ่านใส่บ่ผ่านใส่ก็ตามราคาเนาะพี่น้องเนาะ แต่แบงค์สิบนี่ก็ปล่อยได้นะสามใบ สามใบร้อย เดี๋ยวจะไปปล่อยสามใบร้อย ตึงเนี่ย เนี่ย เยอะอยู่นะนี่ ไม่รู้ว่ากี่ใบ <laughs> ซื้อของห้างเทียกับบ่เบิ่งให้น้องคนรับของให้ สามใบร้อย ดีละจ้า ได้ของแม่ก็สิเอามาอ่างมาฝากเนาะพี่น้อง เนี่ย เห็นไหม ได้สแตมป์มาพร้อม สแตมป์มาด้วย ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เปด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย